Everyday shopping.
คุณมีปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่ายค่ะ คือถ่ายยากแล้วก็รู้สึกท้องผูกบ่อย ทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเราเป็นแบบนี้บ่อยๆ ปล่อยทิ้งไว้นานๆ มันจะอาจจะเกิด เรื่องของริดสีดวง กลัวค่ะ ก็เลยมองหาผลิตภัณฑ์ในเรื่องของตอบโจทย์ในเรื่องของปัญหาของตัวเอง search ในอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็ดูรีวิวต่างๆ จนมาพบกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวหนึ่งค่ะ เป็นตัว Birane Detox ก็เลยซื้อมาทานดูค่ะ ซึ่งทานครั้งแรกประทับใจในเรื่องของรสชาตินะคะ รสชาติอร่อยเป็นรสเมลอนนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของการออกฤทธิ์นะคะคือมันโล่งมากๆเลยนะคะ ในครั้งแรกที่ทาน ไม่มีกระปิดกระปอย แล้วก็ไม่ปวดบิดด้วยค่ะ ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่ายนะคะ คุณอยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้เพื่อนๆลองเปิดใจดูค่ะ เพราะว่ามันทำให้ตูนรู้สึกว่านอกจากอาการท้องผูกที่ตูนหายอะค่ะ คือ พุงยุบด้วย แล้วก็น้ำหนักก็ลดตามธรรมชาติด้วยค่ะ ยังไงลองหาซื้อมาทานดูนะคะ บีราเน่ดีท็อกซ์ค่ะ
Everyday shopping.